สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ มาจากกินข้าวมื้อนี้ยายโดนัทได้ ผัดหน่อไม้จ้ะ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่จ้ะบ่ใส่กุ้งบ่ใส่หมู อยากกินใส่ไข่เนาะจ้ะ ไข่ดาวกรอบๆจ้ะพี่น้อง กรอบนอกอุ่นนุ่มในจ้ะ มื้อนี้อยากเป็น ขอเป็นคนไทย <laughs> ขอเป็นคนไทยจักมื้อเนาะจ้ะ กินข้าวเจ้าจ้ะพี่น้อง ข้าวเที่ยงจ้ะ สิบ่าย 3ละ สิกินข้าวเจ้าย้อนหยัง ย้อนว่าข้าวเหนียวหมดบ่ทันได้มีเวลาไป ร้านไทยเนาะจ้ะก็เลยต้องกินข้าวเจ้าไว้ก่อนพี่น้อง <laughs> เรื่องของเรื่อง มาจ้ะแซ่บๆนำกันเด้อ กินง่ายๆคือเก่าล่ะพี่น้องจ้า ว่าสิลดพริกก็ลดบ่ได้จ้ะ แม้แต่ผัดกะแดงจึ่งขึ่งคือเก่า เผ็ดคือเก่าพี่น้อง ไข่เจียวกรอบๆแซ่บๆเด้อพี่น้อง แซ่บก็โอ้ยเนี่ยบ่แม่นไข่เจียวเว้าผิดไข่ดาวไหมจ้ะ ไข่ดาวกรอบข้างนอกเนี่ยแซ่บๆเด้อ ได้เลย แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง กินข้าวไปเบิ่งละครไปนำจ้ะพี่น้อง เบิ่งละครเรื่องอัน สิ้นลายโซ่ กำลัง ถ่ายทอดสดเนาะจ้ะ สิ้นเกาะโซ่ ไม่ยังมื้อนี้เว้าผิดเว้าถูก เผ็ดคือเก่าพี่น้องขนาด บ่กินพริกนะจ๊ะเพียงแต่ตำมาก็เอาลงไปผัดซื่อๆ เผ็ดคือเก่า สิ้นลายโซ่แม่นสิ้นลายโซ่
มาแล้วจ้า เมื่อกี้ YouTube พิมพ์ป56มาเยอะมาก
อากาศนี่หนาวสุดๆเลยพี่น้อง-9 องศา ช่วงนี้ถ้าเห็นยายโดนัทนั่น โพสต์คลิปเกี่ยวกับหิมะ บ่อยๆกะ อย่าฝ่าเปิดฝ่าวนายกันเด้อจ้ะ FC พี่น้อง หนานี่เป็นหนาหิมะแล้วจ้ะ เป็นหน้าหนาวของนอร์เวย์จ้ะพี่น้อง เป็นหน้าหิมะ กะสิ ไปหาถ่ายภาพสวยๆ น้ำเขาน้ำปลากัน สิเอาใบไม้ใบไหลเขียวๆงามๆคือตอนซัมเมอร์ก็บ่ได้เนาะจ้ะเพราะว่ามันสิขาวไปทั้งประเทศเลยพี่น้อง ก็สิได้แต่ภาพ เกี่ยวกับหิมะเนี่ยจ้ะ ตามฤดูกาลเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ จะเฝ้าเปิดเฝ้านายกันเด้อจ้ะ ทนหนาวไปนำกันกับยายโดนัทก่อนเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ FC ทุกผู้ทุกคน เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาชมคลิปยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายโดนัทขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ นอกจากเข้ามาขอบคุณยายโดนัทก็มีหยังให้ FC ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ความขอบคุณกับ <coughs> ความฮักเนาะจ้ะเนาะ FC เข้ามาติดตาม จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ คลิปสิยาวเกินไปจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เปิดไฟเลยได้จ้ะเนี่ย แต่ว่าแสงข้างนอกเนาะจ้ะ หิมะมันขาวเลยแสงมันสะท้อนเข้ามาจ้ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัท ขอบคุณทุกผู้ทุกคนจ้ะ เป็นกำลังใจให้ยายสู้ต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนจ้า เฮงๆรวยๆใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว อากาศก็หนาวแล้ว ดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อจ้ะ FC ใกล้สิฮอดมื้อที่รอคอยอีกแล้วพี่น้อง วันที่ 16ใกล้สิมาฮอดแล้ว อีกมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้า <coughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า